สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
สุพรรณบุรีแถลงข่าวจัด Suphanburi World Music พร้อมผลักดันเมืองสุพรรณบุรี เป็นศูนย์กลางด้านดนตรีของประเทศไทย พบละครประกอบบทเพลง ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงละครแห่งชาติภาคตะวันตก หอประชุมมหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี นายกลวัฒน์ ทรัพย์ส่งสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนางสาวนิษฐการ คุณวัชระ กิจวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี นางดวงใจการธีรานนท์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสุพรรณบุรี นายเมธีแย้มเกษร ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการ อพท.อู่ทอง นายสุภวัฒน์จงศิริ สุภักษร ผู้กำกับการแสดง แถลงข่าวเดินหน้าจัดเทศกาลดนตรีสุพรรณบุรีวิถีใหม่ Suphanburi World Music ใช้ดนตรีขับเคลื่อนสร้างประสบการณ์รับรู้ในรูปแบบใหม่ ละครประกอบบทเพลงเรื่อง คีตะอัศจรรย์ สุพรรณบุรีปาฏิหาริย์แห่งรัก กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงละครแห่งชาติภาคตะวันตก จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อยกระดับการพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรี สู่การเป็นศูนย์กลางด้านดนตรีของประเทศไทย Music City และให้เป็นที่ยอมรับระดับสากล โดยใช้อัตลักษณ์และวัฒนธรรมท้องถิ่น นายกลวัฒน์ ทรัพย์ส่งสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวว่า จังหวัดสุพรรณบุรีมีรากฐานและทุนทางวัฒนธรรมด้านดนตรี ที่หยั่งรากลึกอยู่ในสายเลือดและวิถีชีวิตของคนสุพรรณบุรีทุกคน ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย มีปูชนียบุคคลด้านดนตรี ที่ถ่ายทอดศิลปะด้านดนตรีจากรุ่นหนึ่ง สู่อีกรุ่นหนึ่ง มีห้าสายธารแห่งดนตรีเมืองสุพรรณบุรี ที่เรียกกันว่าเบญจภาคีดนตรีสุพรรณบุรี และมีเยาวชนที่มีพรสวรรค์ในศิลปะด้านดนตรีที่ซึมซับมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นทุนทางวัฒนธรรมดนตรีที่เข้มแข็งของจังหวัดสุพรรณบุรี และได้รับการยอมรับในระดับชาติและระดับนานาชาติ โดยได้รับการประกาศให้จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโก จึงมีความพร้อมที่จะต่อยอดไปสู่การเป็นศูนย์กลางด้านดนตรีของประเทศไทย Music City เป็นนกลไกในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ และความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมดนตรี ที่จะก่อให้เกิดการลงทุนทางธุรกิจในพื้นที่ สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างยั่งยืนต่อไป สำหรับกิจกรรมเทศกาลดนตรีสุพรรณบุรีวิถีใหม่ Suphanburi World Music ในครั้งนี้ หัวใจสำคัญก็คือการแสดงละครเวที เรื่อง คีตะอัศจรรย์ สุพรรณบุรีปาฏิหาริย์แห่งรัก พบกับนักแสดงมีชื่อเสียงมากมาย ไม่ว่าจะเป็น กันนภัทร ปวลีพรพิมล เบล วริศรา ติตะ ชยานิตจ่ายเจริญนางเอกดาวรุ่ง น็อตทอย แรปเปอร์เลือดสุพรรณบุรี สมหญิง ศรีประจัน ทายาทแม่ขวัญจิตศรีประจัน มอส วัฒนา เพชรสุพรรณบุรี ทายาทไวยพจน์เพชรสุพรรณบุรี และนักแสดงชุมชน ตลอดจนเยาวชนชาวสุพรรณบุรี รวมกว่า สองร้อย ชีวิต ผู้สนใจสามารถเข้าชมการแสดงได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงละครแห่งชาติภาคตะวันตก จังหวัดสุพรรณบุรี โดยสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สุพรรณบุรีซิตี้ออฟมิวสิก และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมมาสโปรดักชั่น
เกียรติแล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆด้วยเช่นกันครับที่บทเพลงนี้ที่ผมได้เป็นคนเขียน
ละครเวทีครับก็จะทำให้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง